ครั้งนี้เนี่ยนะฮะผมจะมาแชร์มุมมองเรื่องของธุรกิจระยะยาวว่าต้องเป็นอย่างไร เพื่อให้ได้เข้าใจนะขออนุญาตที่จะได้เทียบเคียงกับเรื่องธุรกิจแฟรนไชส์นะฮะ ท่านคงรู้จักธุรกิจแฟรนไชส์เป็นอย่างดีเนาะนะครับแฟรนไชส์อะไรเลอที่ดังที่สุดในประเทศไทย คุณรู้จักเซเว่นอีเลฟเว่นหรือไม่ถ้าไม่รู้จักนี่ผิดปกติมากนะครับ เพราะว่าเขามีอยู่แล้วเนี่ยประมาณมากกว่า 10,000 สาขาในประเทศไทยนะครับ ถ้าเอาร้อยไป อาหารเนี่ยคือมีเนี่ยเกินบวกลบ 100 แห่งต่อจังหวัดนะครับแล้วแต่ละอำเภอก็มีอยู่10 กว่าอำเภอเนี่ยนะครับรวมๆแล้วเขามีโอ้ทุกอำเภอและทั่วในประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับคำถามสำคัญก็คือ ถ้าคุณอยากจะทำธุรกิจแฟรนไชส์นะฮะซึ่งมัน success มากเลยของเซเว่นนะฮะคุณต้องจ่ายลิขสิทธิ์ให้เขาเนี่ยและค่าการต่างๆว่าประมาณสัก 5-7 ล้านบาทต่อเดือน ลงทุนครั้งแรกครั้งเดียวประมาณ 5-7 ล้านบาท คุณว่ามันดีไหมจ่ายไป 5 ล้านนะฮะเพื่อจะได้ สูตรสำคัญสูตรสำเร็จนะฮะของเขาใช่หรือไม่ใช่ นะฮะแน่นอนว่าแน่นอนเรายอมจ่าย 5 ล้านบาทเพื่ออะไรนะเพื่อสิ่งที่เรียกว่าความรู้หรือ know how จริงหรือไม่ เพื่อจะแลกกับ support เรื่องสินค้าต่างๆเขาจริงหรือไม่จริง แล้วมันคุ้มค่าไหมล่ะ โอ้คุ้มสิพี่นิ้งเพราะว่ามันมีโน้ตฮาวที่ดีนะเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเป็นโน้ตฮาวจากประเทศอะไรนะฮะไม่ใช่ของ CP นะ มันมาจากบริษัท Southland Corporation จากสหรัฐอเมริกานะครับเป็นเจ้าของโน้ตฮาวนี้นะฮะก่อนที่จะขยายออกไปทั่วโลกเลยแหละ เรายอมจ่าย 5 ล้านบาทนี้เพื่อซื้อโน้ตฮาวจริงไหมคำตอบจริงรู้ไหมว่าคืออะไรทราบไหมไม่จริงครับ ที่คุณยอมจ่ายเงิน 5 ล้านบาท คุณไม่ได้ยอมจ่ายเพื่อซื้อโน้ตฮาวเขาหรอกไม่ได้ยอมจ่ายเพื่อซื้อ support เขาหรอกครับ คุณยอมจ่ายเพื่ออะไรลองทายสิคุณยอมจ่ายเพื่อสิ่งนี้ครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า predictability กราบขออภัยเนาะที่เป็นภาษาอังกฤษหนึ่งนะภาษาไทยแปลว่า คุณยอมจ่ายเพื่อผลลัพธ์ครับ ใช่หรือไม่ใช่ เรายอมจ่ายเงิน 5 ล้าน 7 ล้าน 10 ล้านเพื่อผลลัพธ์ครับ ไม่ใช่เพื่อโน้ตฮาวนะเขาจะมีโน้ตฮาวหรือไม่ช่างหัวเขาแต่ที่เรายอมจ่ายเพราะเป็นสิ่งที่มัน predictable หรือแปลว่าทำนายผลลัพธ์ได้ทำนายคืออะไรพี่นิ้งหมายความว่างี้ครับ จากประสบการณ์ของเราเนี่ย12,000 สาขาเราพบว่าเมื่อคุณลงทุนกับเราประมาณ 5-7 ล้านบาทเนี่ยโดยเฉลี่ยจะคืนทุนในประมาณ 3 ปีอ่ะถ้าเขาบอกว่า โดยเฉลี่ยจะคืนทุนใน 30 ปี คุณจะซื้อไหมล่ะครับ เรามีโน้ตฮาวที่สุดยอดนะ แต่คุณจะคืนทุนใน 30 ปี คุณซื้อไหมล่ะ หรือยอมจ่าย 5 ล้านสิครับ จะคืนทุนหรือไม่เราไม่รู้ คุณถ้าเกิดเขาตอบว่าเขาไม่รู้เนี่ยว่าคืนทุนได้ไหมคุณจะยอมจ่ายไหมใช่ครับ เราไม่ได้ยอมจ่ายเพื่อซื้อโน้ตฮาวนะ เรายอมจ่ายเนี่ยเพื่อซื้อผลลัพธ์ที่ทำนายผลได้ตั้งหากครับ ฟังให้ชัดๆนะฟังให้เข้าใจนะ เพราะถ้าเกิดคุณฟังเข้าใจ คุณอาจจะสามารถจะสปอนเซอร์ คนบางประเภทได้ คนบางประเภทครับที่เขาต้องการ วิชาการ เพราะธุรกิจ AFS นั้นจัดเป็นธุรกิจแฟรนไชส์อย่างหนึ่งเพียงแต่ว่ามันแตกต่างกันเนาะเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยมันเป็นแฟรนไชส์แบบร้านค้า นะฮะแต่อันเนี้ยนะครับมันจะเป็นแฟรนไชส์ที่เป็นแบบส่วนบุคคลครับและยอมจ่ายเพื่อผลลัพธ์มันทำนายผลลัพธ์ได้หรือการันตีความสำเร็จได้นั่นเองนะครับแนะนำให้ท่านก๊อปหน้าจอนี้ไว้เนาะเพื่อไปทบทวนแล้วเผื่อไป บรรยายอธิบายต่อได้ด้วยนะครับโอเคเอาแล้วครับนี่คือ CP และ 7-Eleven นะครับ CP เนี่ยฮะมีหน้าที่อะไรในการส่งมอบผลิตภัณฑ์ให้นะครับ 7-Eleven เป็นคนให้โน้ตฮาวพี่ CP กับ 7-Eleven เป็นคนละเจ้าคนละเจ้านะฮะย้ำทีนะโน้ตฮาวของ 7-Eleven เนี่ยฮะมาจากบริษัทที่ว่า Southland Corporation นะครับไม่ใช่ CP คนคิดนะไม่ใช่นะไม่ใช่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 นะครับ CP ส่งมอบสินค้าให้ 7-Eleven มีโน้ตฮาวมาจาก Southland Corporation ที่เป็นการพิสูจน์แล้วเมื่อคุณเดินเข้าไปในร้านเนี่ยมีเสียงกิ้งกิ้งใช่ไหมเสียงกิ้งนะฮะ นะฮะแล้วจากนั้นเนี่ยคุณสังเกตสิครับว่าด้านเข้าไปปุ๊บจะเจอเคาน์เตอร์เลยข้างหลังเคาน์เตอร์มีอะไรมีเหล้าใช่ไหมมองลงมาเห็นมีพวกถังไฟฉายใช่ไหมคุณเห็นถุงยางไหม <laughs> ผิวเลี้ยวไปด้านหนึ่งคุณเห็นตู้แช่ไหมตู้แช่เนี่ยมีอะไรมีไอศครีมจริงไหมตู้แรกๆจะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวข้องกับร่างกายไกลออกไปจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ห่างจากเราไปเรื่อยๆมีพวกถุงเท้าพวกซื้ออะไรก็มีนะแต่อยู่ข้างในแต่ถ้าเกิดเกี่ยวพวกแชมพูสบู่จะอยู่เชลหน้าใช่หรือไม่ใช่คุณว่าสิ่งนี้เป็นบังเอิญหรือเปล่าไม่บังเอิญครับเป็นโน้ตฮาวนั่นเองนะครับเอาละครับดังนั้นนะฮะมันจึงการันตีความสำเร็จได้เพราะมี 10,000 สาขาเป็นตัวการันตีไงแล้วเมื่อท่านได้เข้าไปรู้เฮ้ยที่แท้โอกาสสำเร็จเนี่ยมีเกือบ 100% ทำไมเกือบพี่นิ้งไม่ใช่ร้อยเหรอไม่ใช่ร้อยครับเพราะปรากฏว่าต่อให้มีโน้ตฮาวที่ดีมีสินค้าดีมีครบทุกอย่างแต่ปรากฏว่ามีเจ้าของร้านซึ่งขี้เกียจเจ้าของร้านซึ่งไม่มาคอยดูแลแม้จะมีระบบดีก็ตามนะแต่ไม่มาคอยดูแลคอยติดตามใส่ใจโอกาสเจ๊งก็มีเจ้าของร้าน ที่ไม่ได้ไปผูกมิตรภาพให้เรียบร้อยกับคนรอบข้างก็โอกาสน้อยลงเหมือนกันจริงหรือไม่จริงต่อให้มีโน้ตฮาวที่ยอดเยี่ยมสินค้าที่ยอดเยี่ยมแต่ถ้าตัวเจ้าของร้านสิคนนั้นนะฮะเป็นคนที่อัธยาศัยใจคอไม่ดีเนี่ยคนนี้รู้ว่านี่คือเจ้าของร้านแม่งก็ไม่มาซื้อกับเราจริงหรือไม่จริงแสดงว่าตัวเจ้าของร้านจึงสำคัญเช่นเดียวกันแล้วพี่ที่พูดถึงเรื่องนี้คุณสังเกตดูสิครับว่า AFS กับ CP เหมือนไหมเรามี Product ให้จริงไหมระบบ454เราก็เป็นโน้ตฮาวให้กับท่านจริงหรือไม่จริงนะครับคล้ายๆกับที่เป็น 7-Eleven แหละนะฮะเรามีระบบสู่ความสำเร็จที่พิสูจน์แล้วพิสูจน์ได้ไงวะพี่นิ้งก็ผมเนี่ยพิสูจน์แล้วนะก็อาจารย์นุ้ยพิสูจน์แล้วอาจารย์เคอาจารย์พิสูจน์แล้วอาจารย์มิสุขอาจารย์ไพศาลและหลายๆคนพิสูจน์แล้วครับเรื่องเงินแสนเรามีเนี่ยเป็นร้อยนะครับทั้งรายได้ที่มาจากการสร้างทีมบวกกับรายได้จากการขายปลีกทั้งออนไลน์และ on ground นะเรามีคนรายได้หลักแสนเป็นร้อยเลยนะตอนนี้นะครับแล้วก็คนที่ได้เกิน 300,000 เนี่ยโอ้โหยิ่งเยอะแยะเลยตอนนี้นะครับดังนั้นมันพิสูจน์แล้วอย่างชัดเจนครับว่าเฮ้ย success การันตีครับ แล้วคุณมีโอกาสที่จะเกือบ 100% เหมือนกันพี่ทำไมไม่ร้อยไปเลยมันให้เกือบเพราะอะไรนะมีสินค้าที่ยอดเยี่ยมอย่าง 4T ที่ชี้ตรงไหนใหญ่ตรงนั้นชี้ตรงไหนยาวตรงนั้นชี้ตรงไหนดกตรงนั้นผลลัพธ์ดีแน่เป็นนวัตกรรม 1,000,000% มี Royal Oil ที่บำรุงเซลล์ทุกทั้งร่างกายมี HRT ที่ทำให้คุณเนี่ยชะลอวัย ดูหน้าผมสิครับนะ55 ปีนะฮะเรียกได้ว่าชะลอวัยครับแต่ถ้าไม่มีเจ้าของธุรกิจคือใครเอ่ยคือตัวของเราทุกคนนะฮะที่พร้อมลุยพร้อมสู้มันก็ทำไม่ได้ใช่หรือไม่ใช่แนะนำให้คุณนะฮะได้ถ่ายภาพนี้ไปเดี๋ยวผมเอาหน้าออกก็ได้ครอบหน้าจอไว้นะเผื่อเอาไปไว้อธิบายให้กับเพื่อนคุณได้เข้าใจว่าเฮ้ยธุรกิจที่เราทำอยู่อ่ะไอเอฟเนี่ยมันเป็นธุรกิจแฟรนไชส์อย่างหนึ่งนะเพียงแต่ว่าไอเซเว่นร้านเซเว่นของ CP เนี่ยมันเป็นแฟรนไชส์ร้านค้าของเราเป็นแฟรนไชส์บุคคลที่มันยอดเยี่ยมมากนะเพราะโน้ตฮาวนี้พิสูจน์ได้สำเร็จได้แน่ๆ 1,000,000% นะครับเอาละครับมาว่ากันต่อมาลองเคลียร์แนวคิดนิดหนึ่งนะครับทุกท่านครับถ้าเราลงทุนทำธุรกิจบางอย่าง มันต้องมีเงินลงเริ่มต้นและมีค่าใช้จ่ายในการดูแลกิจการระหว่างทางจริงหรือเปล่า สมมติว่าคุณทำร้านกาแฟนะครับนี่ครับเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยนะร้านกาแฟนะครับจะเป็นโต๊ะเอ่ยเป็นเก้าอี้เอ่ยการตกแต่งร้านเอ่ยหม้อต้มกาแฟนะฮะตัวอุปกรณ์นะฮะ พวกแก้วพวก ช้อนเชื้ออะไรต่างๆเนี่ยรวมๆแล้วพวกนี้เนี่ยโอ้หลายแสนนะ 4-5 แสนบางทีไม่อยู่นะพื้นที่เล็กๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากจะขายดีก็ต้องอยู่ในทำเลที่ยอดเยี่ยมใช่ไหมทำเลยยอดเยี่ยมส่วนใหญ่จะมีค่าเช่าที่แพง เพราะหลายคนที่จะมีเงินที่จะมีแบบพื้นที่ที่อยู่ทำเลดีเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเท่าไหร่หลายคนนะ99จึงมักต้องเช่าสถานที่ครับอาจจะเป็นใต้ถุนตึกใต้ถุนคอนโดนะครับ <coughs> หรือในทำเลที่ดีหรือในปั๊มน้ำมันที่ดีอะไรเงี้ยนะครับที่แบบมีคนเข้าออกเยอะใช่ไหมนะค่าเช่าที่จึงแพงครับและคุณต้องมีรายจ่ายรายเดือนหรือไม่ใช่สิมีค่าพนักงานไหมใช่สิมีค่าไฟไหมใช่สิมีอุปกรณ์ว่ากาแฟคุณต้องเอามาเติมไหมวัตถุดิบต่างๆนะฮะว่าจะเป็นพวกครีมน้ำตาลต่างๆต้องเติมไหมใช่เลยแสดงว่านอกเหนือจากเงินลงทุนที่คุณต้องจ่ายไปแล้วเนี่ยครับในสเกลเนี่ย 300,000 400,000 500,000เนี่ยยังต้องมีค่าจ่ายต่อเดือนใช่หรือไม่ใช่แล้วมันเกี่ยวอะไรครับพี่นิ้งเกี่ยวตรงที่ถ้าเป็นส่วนตัวของคุณนะครับคุณต้องมีการเตรียมความคิดละว่ามันต้องมีอุปกรณ์โต๊ะเก้าอี้ในการลงทุนเบื้องต้นนะ 300,000 500,000 คุณจะต้องมี ค่าใช้จ่ายดูแลกิจการระหว่างทางอีกเดือนละ 30,000 40,000 50,000 ถูกไหมฮะนะครับมันจึงจะทำได้ครับเพราะหลายคนนะฮะเข้าใจผิดนะฮะคิดว่าแค่ลงทุนอุปกรณ์แล้วจะจบมันไม่จบนะมันต้องมีค่าใช้จ่ายประจำเดือนอีกนะครับแล้วมันทำไมนะพี่นิ้ง คุณจะต้องตั้งใจแล้วว่าที่คุณนั้นจะคล้ายกันครับการเริ่มต้นนะฮะเราอาจจะเป็น Silver Elite เนาะ ก็อาจจะได้ค่าใช้จ่ายต่างๆครบครันนะครับแต่คุณยังลืมว่าคุณยังต้องมีการรักษาสิทธิ์ประจำเดือนการที่คุณจะต้องเรียนรู้ต่างๆเช่น Millionaire School Camp Hero Winner นะครับต่างๆใช่หรือไม่ใช่นะครับเวลาต้องมีการจ่ายอีกนะเนี่ย 7,300 นะฮะในการลงทุนเบื้องต้นแต่ 7,300 เมื่อเทียบกับ 300,000 ไหมล่ะมันน้อยกันขนาดไหนล่ะโอ้โหมหาศาลหรือรักษายอดเนี่ยถ้าโปรตี2กล่องก็ 5,000 การทำงานอื่นก็อาจจะ 4,000 กว่า3 6 4,500แล้วเดี๋ยวนี้มีชุดสินค้า60คะแนนใช่ไหมฮะที่ 4,500 บาทนะฮะหลายตัวเนาะนะครับที่ทำให้คุณเนี่ยรักษาสุขภาพได้นะครับสังเกตนะครับร้านกาแฟคุณมีการลงทุนเบื้องต้นชั้นใด 300,000 ก็เทียบกับเอฟเอ 7,300 นะครับร้านกาแฟที่คุณต้องมีการ จ่ายค่าให้จ่ายค่าเช่าที่ค่าแรงต่างในอีก3 3-4 หมื่นนะครับของเราก็ต้องมีเหมือนกันเนาะบวกลบเดือนเนี่ยผมเดาๆนะประมาณบวกลบนะครับ 6-7 พันบาทต่อเดือนอู้พี่หนูจะทำงั้นได้ไง ฟังให้ดีนะครับถ้าเกิดท่านนะครับมีอาการเขาเรียกว่าไฟรนก้นนะจ๊ะคือมันมีรายจ่ายคุณต้องรู้ก่อนว่ามันต้องมีรายจ่ายนะครับที่คุณต้องจ่ายนะไม่ว่าคุณจะทำได้มันก็ต้องจ่ายใช่หรือไม่ใช่นะครับและถ้าเกิดมันมีแบบนี้เกิดขึ้นนะครับคุณต้องเรียนรู้ที่จะขายปลีกครับหรือจะขายปลีกทั้งออนไลน์หรือ on ground ก็ตามเพื่อให้เราสามารถที่จะเติบโตต่อได้แต่ถ้าเกิดหนูไม่ชอบขายขายไม่ได้แหละก็ฝึกสิครับถ้าอยากสำเร็จนะท่านครับ มันอยู่ที่คำว่าคุณค่าจริงหรือไม่ถ้าผมจะเชิญคุณนะมาล้างรถผมเนี่ย BMW X3 ผมใช้บ่อยๆในขณะนี้นะครับผมให้ค่าล้างคุณ20เนี่ยฮะคุณว่าคุณจะล้างไหมนี่ลูกชายผมอยู่ข้างๆเนี่ยถ้าเกิดผมบอกลูกผมว่าเนี่ยเดี๋ยว daddy ให้ไปล้างรถ20 บาทเนี่ยร้านเกียร์หนูจะล้างรถให้ daddy ไปลูก20 บาทได้ไหมไม่ได้เหรอถ้า daddy ให้ 20,000 หนูล้างไหม
ล้าง
<laughs> ร้านเกียร์บอกว่าล้างทันทีฮะท่านฟังเข้าใจไหมเนี่ย <laughs> บอกลูกผมเนี่ยนะลูกแท้ๆเลยนะ20 บาทให้ล้างรถไม่ล้างนะพอบอกส่งปุ๊บล้างปั๊บเลยอ่ะนั่นหมายความว่าอะไรครับคุณค่าที่คู่ควรอ่ะเราทำไงจริงหรือปะคุณค่าที่คู่ควรอ่ะเราทำดังนั้นเมื่อคุณไปสปอนเซอร์คนนะฮะก็ต้องนึกเลยว่าเฮ้ยมองเขาวิเคราะห์เขาว่าคุณค่าแบบไหนที่คู่ควรอ่ะแต่เบื้องต้นผมเอานี่ออกไปก่อนเดี๋ยวท่านก๊อปภาพบนจอไปก่อนเพื่อเอาไปใช้เล่าเรื่อง กับ prospect ของท่านนะครับเมื่อกี้นี้ผมเคลียร์ความคิดเรื่องอะไรครับเรื่องความเข้าใจนะเรื่องของแฟรนไชส์นะฮะร้านค้ากับแฟรนไชส์บุคคลถูกไหม ฟังชัดๆนะแฟรนไชส์ร้านค้า เซเว่นนะถ้าบุคคลก็เอเฟสเนี่ยนะครับ ตอนนี้มาดูเรื่องของฮะเมื่อเราเริ่มต้นนะครับก็จะมีงบประมาณในการลงทุนและงบประมาณในการดูแลกิจการระหว่างทางสำคัญไหมโคตรสำคัญและถ้าเกิดว่าท่านขายได้มันก็จบไปใช่ไหมได้กำไรมาชดเชยได้แต่ถ้าเกิดท่านไม่ชอบงานขายหรือไม่อยากฝึกการขายก็ต้องมีการเตรียมงบประมาณอีกเล็กน้อยนะในการที่เราจะดูแลตัวเราในธุรกิจของเราระหว่างทางนี่เป็นธุรกิจนะไม่ใช่งานจิ๊บจิ๊บจอยๆนะจ๊ะนี่เป็นงานใหญ่นะครับโอเคเอาละครับถ้าเกิดท่านรักษายอดขั้นต่ำสุดเท่าไหร่เอ่ยท่านคงจำได้เนาะเท่าไหร่ครับ3,600 บาทใช่ไหมอาจจะเป็นโรยออยล์3กระปุกหรืออาจจะเป็น5 นาที3กล่องอะไรเงี้ยหรือผสมก็ได้นะครับบวกกับการเล็กน้อยคุณต้องนับให้ดีนะเพราะเรามีแคมป์ทุกประมาณ4เดือนเดี๋ยวนี้มีแคมป์เดือน2เดือน6เดือน10นะเดี๋ยวฮีโร่เดือนกันยาเนี่ยเดือน9นะแล้วก็แคมป์มีเดือน10นะก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่คุณอาจจะไปอีกครั้งก็ได้ถ้าเกิดอยากไปหรือไม่ก็ต้องพาทีมเข้าไปนะครับหรือเรามี Millionaire School คุณเข้าไปแล้ว1ครั้งอาจจะเข้าครั้งที่2หรือเปล่ามีอีกเล็กน้อยเนาะนะครับและมี The Hero ทุก6เดือนมีหลายสิ่งหลายอย่างครับที่คุณจะ จ่ายออกไปเพื่อเราเก่งกว่าเดิมใช่หรือไม่นะครับการที่คุณเก่งกว่าเดิมนั้นจะช่วยการันตีความของคุณเนี่ยให้ชัดเจนได้มากกว่าเดิมนะครับ